ทุกคนวันนี้เรามาเปิดไพ่ประจำเดือนตุลาคมจากไพ่คำครู ครูจะบอกอะไรกับพวกเราให้ข้อคิดเตือนสติไปดูด้วยกันเลยนะครับ ใบแรก ครูบอกพวกเราว่า ถ้า รู้ว่าเขาไม่ดีกับเรา ก็จงอย่าทำไม่ดีกับเขา อโหสิกรรมให้กันนะลูก สิ่งนี้เตือนให้เรามีจิตใจที่เมตตา หากเราถูกกระทำไม่ดี ไม่ควรตอบโต้ด้วยอารมณ์โกรธ ควรปล่อยวางและอโหสิกรรมเพื่อจิตใจที่ดีของเรา จิตใจที่บริสุทธิ์ จิตใจที่สงบ ใบที่สองครูบอกเลยว่า จำไว้ให้ดีนะลูก หากทำดีแล้วไม่ได้ดี อย่าเสียใจนะ สิ่งที่ดีจะอยู่กับเจ้าเสมอ บางครั้งการที่ เราเองไม่ได้รับผลตอบแทนในทันที แต่สิ่งที่ดียังคงอยู่กับเรา และส่งผลให้เรามีชีวิตที่ดีในอนาคต อย่าหยุดทำความดีกันนะครับ ครูบอกว่า หากอยู่ในสถานการณ์ที่เจ้าไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ พึงมีสติอยู่กับตัวนะลูก เมื่อเผชิญกับปัญหาหรือสถานการณ์ที่ยากลำบาก จงมีสติและควบคุมตัวเองให้ดี เพราะสติจะนำพาเราออกจากความวุ่นวายเสมอ ไพ่คำครูเตือนเราว่าการมีจิตใจที่ดี มีสติปัญญาเป็นสิ่งสำคัญในทุกสถานการณ์ อย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิป ถัดๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ไพ่แม่นยำดังตาเห็น และพิมพ์อวยพรตัวคุณเองใต้โพสต์ได้เลยว่า หนูโชคดีที่สุด